ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กับคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคน ให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้า พุทธสถาน ภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เลา ตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัด เชียงใหม่ เวลาประมาณตีสี่ถึงเจ็ดนาฬิกาของทุกวันโดยประมาณนะ วันนี้วันเสาร์ ที่ ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย อ้าว กันยาแล้วเหรออ๋อ ไม่ใช่อาจารย์อ่านสิงหาไปหลายทีแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหไม่มีใครทักกันแล้วเนี่ย อ๋อ นะ ไม่ใช่อ่านสิงหาไปหลายทีแล้วเหรอเนี่ยวันเวลาเนี่ยบรรยายไปเนี่ยฮะ กันยาเหรออ๋อ อ่าไม่เป็นไรนะโลกนี้พลองอยู่เป็นนิด นะ ผิดก็แก้ไขใหม่ได้นะ สิ่งไม่ควรย่อมเกิดในโลก <laughs> โลกนี้พลองเป็นนิดอ่าวันผิดก็ขออภัยนะความจริงมันไม่ผิดหรอก <laughs> วันมันผิด อ้าววันนี้วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าพรรษามาได้ หกสิบสองวัน เอ๊ะวันนี้ วันที่ห้าเนี่ย จะเป็นวันแรกนะนี่ของค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมออนไลน์ นะครั้งที่สอง นะวันนี้เป็น วันแรกของค่ายสุขภาพ นะ สุขภาพดีวิถีธรรมนะ ค่ายสุขภาพดีวิถีธรรม นะออนไลน์ครั้งที่สอง นะจัดกันระหว่างวันที่ห้ากันยายนถึงสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ครับ ทางจิตอาสานะแพทย์วิถีธรรมเราทั่วโลกนะก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันทำนะ อันนี้ จิตอาสาของเราทั่วโลกเลยนะ ร่วมไม้ร่วมมือกัน สานพลังกันนะ ทำ ค่ายสุขภาพดีนะวิถีธรรมออนไลน์ ครั้งที่สองนะห้ากันยายนถึงสองตุลาคมนี้ นะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดตามชมได้แล้วก็ สมัครได้นะสมัครเข้ามาก็ได้ ร่วมรวมพลังกัน นะ ก็ติดตามชมได้ทาง เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ นะ เฟซบุ๊ก กิจกรรมหมอเขียว นะแพทย์วิถีธรรม นะแล้วก็ YouTube หมอเขียว นะก็ติดตามกันได้และ ดับเบิลยู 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 ดอท หมอเขียว ดอท เน็ต นะ อ่าวันนี้ก็มีกำหนดการวันนี้ เอานี่เขาส่งให้อาจารย์นะไม่เป็นไรอาจารย์จะปฐมนิเทศอีกทีตอน นะปฐมนิเทศ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที นะ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะ ปฐมนิเทศค่ายในครั้งนี้ ส่วนตั้งแต่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที นะก็จะ มีพิธีกรแนะนำ นะ พิธีกรกล่าวนำ แนะนำค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่สอง ยี่สิบนาที มีป้ายค่ายออนไลน์ครั้งที่สอง ผังรายการเดือนกันยายน นะ แล้วก็ เขาบอกวงเล็บถ้าส่งมาทันแม่บอกกันไปหมดนะ <laughs> ส่งไม่ทันก็แล้วไปเพราะงั้นนะ ก็จะมีการแนะนำรายละเอียดสรุปแล้วก็จะมี แนะนำรายละเอียดต่างๆนะ กันไปจนถึงนู่นละนะ แนะนำรายละเอียดแง่นั้นเชิงนี้ไปจนถึงนู่นนะ ไปถึง เก้านาฬิกา สามสิบนาทีเอาประมาณนะ เก้านาฬิกาสามสิบนาที จากนั้น เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอาจารย์ก็ปฐมนิเทศครั้งที่สอง นะอ้าวแฟนๆนะค่าย สุขภาพดีวิถีธรรมนะออนไลน์ก็ ติดตามได้เลยนะแฟนๆก็ติดตามกันได้ อ้าววันนี้เรา จะได้เริ่มต้นกันที่บททบทวนธรรมกันนะเขาก็พยายามไปปรับไปแก้กัน ไม่รู้มันจะเป็นยังไงบ้างนะวันนี้ นะก็ตรวจคร่าวๆอยู่เหมือนกันเมื่อคืนก็ตรวจคร่าวๆอ๋อนะ ส่งไปก็ตรวจไปคร่าวๆก็พวกเราก็ช่วยกันดู ท่านนั้นท่านนี้ก็ช่วยกันดูช่วยกันทำ นะช่วยกันดูช่วยกันทำไป นะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง นะ ก็มีเรื่องของบททบทวนธรรม นะ เป็นอริยปัญญา นะ เป็นปัญญาที่พาพ้นทุกข์ได้ นะมันก็เยอะนะโอ้โห ไล่ไปรวมๆกันแล้วเนี่ย <coughs> ตอนนี้ขนาดเอามายังไม่หมดนะเนี่ยเขายังเขารวบรวมประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยยังเอามาไม่หมดเลยนะ นะเอามาเท่าที่พอสมควรเนี่ยยังได้ นะเก้า เก้าสิบเอ็ดละ ทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดหัวข้อโอ้โห สองร้อยเก้าสิบสามสไลด์ <laughs> วันนี้จะอ่านหมดไหมล่ะเนี่ย <laughs> เราก็จะจะได้อธิบายไปทีละประโยคทีละประโยคไปนะให้ท่องให้หมดเนี่ยไม่ไหวหรอก นะอาจจะท่องเฉพาะที่เราเคยท่องท่องกันมานะที่เราเคยท่องท่องกันมานะก็เหลือเฟือแล้วล่ะอาจารย์ว่ามีเท่านั้นก็เหลือเฟือแล้ว แล้วก็ไปขยายรายละเอียดเอาแต่ทีนี้ อาจจะลองลองให้ผ่านๆนะเราลองช่วยกันเอ๊จะเอาไงดีจะจะลองท่องท่องกันหรือว่าจะจะให้อาจารย์อ่านให้ฟัง แบบเร็วๆหรือว่าจะลองท่องดู ลองท่องดูก็ได้เนาะ ลองลองกันดู ลองท่องไปพร้อมๆกันดูแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจารย์ก็จะนะถ้ามีเวลาก็จะ เวลาที่เหลือก็จะลองขยายรายละเอียดไปทีละประเด็นทีละประเด็น นะก็ค่อยขยายรายละเอียดกัน ว่ามีเนื้อ